ผ้าขาวม้านะคุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าสวยๆนะคะให้กับคุณพี่ปาริสาค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอปากชมนะคะจังหวัดเลยนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆเนื้อนุ่มๆเนาะวันนี้สั่งซื้อเพิ่มเติมวันนี้บอกว่าสั่งซื้อเพิ่มเติมด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะมีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายเลยนะคุณพี่จ๋าคุณพี่นะคะจะให้ทางร้านของเรานะคะคุณลูกคุณลูกค้าจะสั่งซื้อนะคะจะสั่งซื้อหรือว่าจะให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเราจัดทำรหัสไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราจัดทำรหัสผ้าขาวม้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าก็เลือกมาแล้วนะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะวันนี้รับโปรโมชั่นซื้อสี่แถมหนึ่งค่ะซื้อสี่แถมหนึ่งคุณลูกค้าขาสี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีหนึ่งผืนใช่ไหมสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะคะว่าคุณลูกค้านะคะเลือกชมเลือกช็อปนะคะรหัสไหนกันบ้างนะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะหน้าร้านนะคะอยู่ในปั๊มปตทนะหน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะอยู่ตรงข้ามธนาคารธอสอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะจ๊ะว่าทำไมจับง่าย <laughs> เนาะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะเดี๋ยวน้องเตรียม แพ็คก่อน โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะทางช่อง YouTube ด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดติดตามนะคะทางช่อง YouTube ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้นะคะคุณพี่นะคะสั่งซื้อนะคะรหัสอะไรกันบ้างอ่าโอเคเดี๋ยวพามาดูมาชมนะคะเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วให้ทุกชิ้นค่ะเราจะแพ็คนะคะใส่ถุงแก้วให้ทุกชิ้นเลยเผื่อคุณลูกค้านะคะนำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่บ้านกำลังจัดเตรียมงานอยู่เนาะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของรับไหว้งานแต่งคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่ชอบแบบว่านำไปตัดเสื้อผ้านำไปตัดเสื้อนำไปตัดนำไปตัดกระโปรงหรือว่านำไปตัดเป็นชุดเดทเหมือนอย่างที่นุ่มใส่แบบนี้ค่ะขอบอกก่อนว่าใส่ดีมากเลยนะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยแต่ขอแนะนำให้อัดผ้ากาวค่ะขอแนะนำให้อัดผ้ากาวผ้ารุ่นนี้คุณลูกค้าขามีเป็นผ้าเนื้อละเอียดใช่ไหมเป็นผ้าเนื้อละเอียดคุณลูกค้าขาเนื้อเนื้อฝ้ายเส้นเล็กดังนั้นค่ะถ้าเรามีผ้ากาวนะคะไปช่วยยึดเนื้อผ้าแบบนี้จะทำให้ผ้าของเรานะคะอยู่ทรงอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นเวลาเราสวมใส่คุณลูกค้าคะมันจะได้ไม่ยับง่ายนะจะได้ไม่ยับง่ายคุณลูกค้าคะแล้วที่สำคัญนะเวลาเรารีดเรารีดด้านในก่อนแล้วก็รีดด้านนอกอีกหนึ่งครั้งค่ะคุณลูกค้าขารีดสองรอบค่ะถ้าเป็นงานผ้าไทยรุ่นนี้นะคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนแบบนี้นะคะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยสั่งซื้อจะนำไปใช้งานในรูปแบบไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดจ้า งานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย คุณลูกค้านะคะ คุณพี่ปริษาวันนี้นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามานะ รับโปรโมชั่น สี่ผืน แปดร้อย บาทแถมฟรีทันที หนึ่งผืนค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รหัสสินค้าที่คุณลูกค้าเลือกรับนะคะ ก็จะมีรหัส เก้า หนึ่งผืนนะคะ แล้วก็รหัส หนึ่งห้า สองชิ้น รหัส หนึ่งหก หนึ่งชิ้น แล้วก็รหัส หนึ่งแปด หนึ่งชิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ โอเค รหัส เก้า ค่ะ รหัส เก้า ตรงนี้นะคะ รหัส เก้า หนึ่งชิ้น โอเค รหัส เก้า ก็จะเป็นสีนี้นะ ก็จะเป็นฟ้าน้ำตาลใช่ไหม เป็นฟ้าน้ำตาล ฟ้าน้ำตาลนี่ไง เจอแล้ว <laughs> นี่นะ ที่คุณลูกค้าเลือกซื้อนะคะ จะเป็นรหัส เก้า ผืนนี้ค่ะ จะเป็นรหัส เก้า นะคะ คู่นี้เนาะ โอเค แต่คุณลูกค้าบอกว่ารับแค่หนึ่งผืน โอเค หมดแล้วนะ ก็จะเหลือแค่หนึ่งผืน โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ทางร้านนะคะ ก็จะทำรหัสสินค้าไว้ให้แบบนี้แหละ คุณลูกค้านะคะ ก็จะได้เลือกชมเลือกช็อปง่ายๆนะ แล้วก็รหัส สิบห้า นะคะ สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบห้า สิบหก แล้วก็สิบแปดนะ โอเค สิบห้า ค่ะ สิบห้า ก็จะเป็น อ่า เป็นผ้าฝ้าย เป็น เป็นลายสไลด์แบบนี้นะ เป็นลายสไลด์สีเขียวขาวแบบนี้ ลายงายเจอแล้ว ลายสไลด์สีเขียวขาว โอเค สิบห้า นี้รับนะ โอเค สิบห้า นี้รับสองผืนจ้า ได้เลยจ้า โอเค นี่ เห็นไหมคะ อันนี้สองผืนค่ะ แล้วก็ สิบหก กับ สิบแปด อย่างละหนึ่ง ดูสิ โอเค นี่ค่ะ สิบหก กับ สิบแปด อย่างละหนึ่งค่ะ สิบหก ค่ะ ไหนดูสิ ช่วยกันหาก่อน สิบหก อยู่ไหน แต่อันนี้ สิบแปด ละ สิบหก กับ สิบแปด อย่างละหนึ่ง โอเค โอเค สิบแปด โอเค เดี๋ยวน้องหา สิบหก ก่อนนะ สิบหก อันไหนเนาะ สิบหก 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 สิบแปด เอาทำเหมือนกันหรอ ดูสิ อ๋อ อันนี้คือ สิบหก นี่ สิบหก โอเค อันนี้คือ สิบแปด โอเค เรียบร้อย อ๋อ เก้าคืออันนี้ โอเค <laughs> เก้าคืออันนี้ นี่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  โอเค ได้แล้ว ครบแล้วค่ะ โอเค ซื้อสี่แถมหนึ่งค่ะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ คุณลูกค้าก็เลือกตามรหัสนะคะ ที่เราให้ไปแล้วก็จำนวนนะคะ คุณลูกค้าค่ะเลือกจำนวนเข้ามาได้เลยเนาะ หนึ่งผืนหรือว่าจะรับสองผืนก็ได้ แต่มีแค่สีละสองผืนแบบนี้ค่ะ มีแค่สีละสองผืนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้ก็จะมีอีกแปดสีแปดลายเนาะ แปดสีนะคะ แปดรูปแบบ แปดลายสวยๆ เดี๋ยวนุ่มนะคะ ก็จะอัปเดตทำเป็นอัลบั้มให้ใหม่ เพราะว่าตรงนี้แบบว่าคุณลูกค้าเลือกครบหมดแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่มจะทำรูปเพิ่มเติมให้นะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะ ในรูปแบบของผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยมากนะคะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไป นำไปต่อยอดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเสื้อนะ นำไปตัดเสื้อนะคะ อยากตัดกระโปรงก็ตัดได้ ตัดกระโปรงก็ตัดได้ค่ะ สวย สวยมากเลยล่ะนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาแพ็คสินค้ากันค่ะ เลือกผ้าให้คุณลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการแพ็คใส่ถุงแก้ว ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ คุณลูกค้าจะเลือกรับโปรโมชั่นไหนคะหนึ่งผืนสองร้อยห้าสิบค่ะ หนึ่งผืนก็จะจำหน่ายนะ เดี๋ยวส่งให้ หนึ่งผืนสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม เพราะว่าเราบวกค่าจัดส่งไปแล้วนะ ขอบพระคุณค่ะ จัดส่งสินค้าทั่วไทย <laughs> ได้เลยจ้า ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เนี่ยเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่แบรนด์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ โอเค อันนี้เทปใส นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่ปริษานะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอปากชมค่ะ จังหวัดเลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เซ็ตโปรโมชั่นบอกซื้อสี่แถมหนึ่ง โอเคได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆวันนี้ในรูปแบบของผ้าขาวม้าค่ะ ในรูปแบบของผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยคลาสสิกมากๆนะคะ อยู่ที่ว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเฉดสีประมาณไหน คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะพี่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงสวยไหมคะ นี่ไงเห็นไหมแพ็คใส่ถุงแก้วแล้วก็สวยแบบนี้แหละค่ะ ทางร้านก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะ คุณลูกค้าจะซื้อหนึ่งชิ้นนะคะ จะรับโปรโมชั่นสองชิ้น สี่ร้อยห้าสิบ บาท ทางร้านก็จะแพ็คให้แบบนี้แหละค่ะ หรือว่าจะเลือกซื้อเป็นสี่ผืน แปดร้อย บาท แล้วแถมฟรีหนึ่งผืนใช่ไหม ทางร้านก็จะแพ็คให้เช่นเดียวกัน หรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นเซตโปรนะคะ ห้าผืนเนาะ ห้าผืนเท่าไหร่คะ ห้าผืน หนึ่งพัน บาท แถมฟรีหนึ่งผืนนะคะ ได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณแบบเนี้ย ซื้อไปแจกใช่ไหม ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยเนาะ สำหรับแบบว่าใครที่เขามาร่วมงานกับเราใช่ไหมคะ คุณลูกค้าเป็นเจ้าภาพเนาะ คุณลูกค้าเป็นผู้เกษียณใช่ไหม คุณลูกค้าบอกว่ากำลังมองหาอยู่พอดีนะคะ อยากได้อ่าของที่ระลึกนะคะ ของชำร่วยให้กับนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เขามาร่วมนะคะ แสดงความยินดีเนาะ แสดงมุทิตาจิตกับเรานะคะ ที่เรานะคะก็เนาะประสบความสำเร็จแล้วนะ เกษียณอายุราชการแล้วนะคะ ก็แบบว่าสบายชิลๆแล้วใช่ไหมนะคะ เราก็นำนะคะของขวัญของฝากแบบนี้แหละค่ะ ติดไม้ติดติดมือนะคะ มอบกลับไปให้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรา รวมไปถึงค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสั่งทำนะคะ สั่งทำนะคะห้าอ่าสามสิบผืนค่ะ สั่งทำแค่สามสิบผืนค่ะ สั่งทำแค่สามสิบผืนขึ้นไปวันนี้คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะแจ้งนะคะ ให้ทางร้านของเรานะคะ จัดทำข้อความพิมพ์ข้อความตรงนี้ค่ะ ของที่ระลึกงานเกษียณค่ะ ใส่ชื่ออ่าใส่ชื่อใช่ไหม แล้วก็ใส่ตำแหน่งโรงเรียนค่ะ แล้วก็วันที่ สามสิบ กันยายน สอ พันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงนี้เดี๋ยวทางร้านของเราจัดทำให้ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้ค่ะในรูปแบบของผ้าขาวม้าวันนี้ค่ะในรูปแบบของผ้าขาวม้าค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะมีแต่สีสันสดใสทั้งนั้นเลยนะคะคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนนะคะอยากนำไปใช้งานในรูปแบบอะไรคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยแต่ขอบอกก่อนว่านำไปตัดเป็นเสื้อผ้านำไปตัดเป็นชุดเดรสสวยแล้วก็น่ารักมากๆใส่สบายค่ะใส่สบายซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยจ้ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะตามโปรโมชั่นที่เราแจ้งไปเลยนะคะหนึ่งผืนสองร้อยห้าสิบนะสองผืนสี่ร้อยห้าสิบค่ะสี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีหนึ่งผืนแล้วก็ห้าผืน หนึ่งพัน บาทค่ะห้าผืนนะคะ หนึ่งพัน บาทแถมฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกซื้อเลือกช็อปสามสิบชิ้นสามสิบผืนวันนี้สามสิบชิ้นสามสิบผืนวันนี้คุณลูกค้าจ๋าราคานะชิ้นชิ้นละนะคะราคาผืนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะแล้วก็จัดทำป้ายชื่อนะคะข้อความให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดจ้าเป็นไงคะสวยไหมเราก็จะแพ็คแบบนี้ให้นะคุณพี่จ๋าคุณพี่สั่งทำเข้ามาได้เลยจะสั่งสั่งทำนะคะสามสิบชิ้นห้าสิบชิ้นหนึ่งร้อยชิ้นทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็จะแพ็คแบบนี้ให้คุณลูกค้าทุกชิ้นเลยจ้าเป็นไงคะสวยไหม <laughs> สวยเนาะพี่เลือกสีสวยมากเลยค่ะ คุณพี่เลือกเฉดสีได้แบบสวยมากๆเลยนะคะขอบพระคุณนะจ๊ะพี่ขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะติดต่อเลือกช็อปนะถ้าเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดจ้ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดจ้างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะเลือกชมเลือกช็อปได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube ด้วยจ้านี่ค่ะกำลังแพ็คให้อยู่นะคะแล้วก็ขอบพระคุณนะคะทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาได้ด้วยนะคะวันนี้ก็จะมีผ้าคลุมใหญ่สวยๆนะที่จะต้องได้ส่งให้กับคุณลูกค้านะคะแล้วก็มีเนาะอ่าออเดอร์นะคะถุงผ้านะคะจากจังหวัดสระแก้วด้วยขอบพระคุณคุณพี่รัตนาด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะค่ะวันก่อนสั่งทำออเดอร์เป็นผ้าพันคอขาวม้าไปแล้วเนาะรอบนี้นะคะก็สั่งทำนะคะเป็นถุงผ้านะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะงานผ้าไทยของฝากสวยๆนะคะ สวยไหมคะ สี่ผืนแปดร้อยบาทค่ะ แถมฟรีหนึ่งผืนค่ะ สี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีหนึ่งผืนจ้า คุณลูกค้าจะรับกี่เซตรับกี่ผืนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่าของเรานะคะมีโปรโมชั่นให้แบบจุใจเลยอยู่ที่คุณลูกค้าสะดวกซื้ออ่าจำนวนเท่าไหร่นะคะ ลองซื้อก่อนหนึ่งผืนก็ได้ไม่มีปัญหาลองหนึ่งผืนใช่ไหมแล้วรายละเอียดไซส์อะค่ะที่เป็นเหมือนที่นุ่มบอกใช่ไหมอย่างนุ่มอะนุ่มใส่อะรอบอกสามสิบหกค่ะเอวนะคะเอวชุดก็จะเป็นสามสิบสองสะโพกสี่สิบสองใช่ไหมแล้วนุ่มตัดเป็นทรง A ใช่ไหมคะแล้วก็นะคะความยาวชุดเนาะอยู่ที่สามสิบห้าความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า ค่ะถ้าคุณลูกค้าไซส์รายละเอียดประมาณนี้คุณลูกค้าก็สามารถนำผ้าหนึ่งชิ้นของเราเนี่ยลองไปตัดเย็บก่อนได้เลยได้เลยจ้าขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสั่งซื้อผ้าขาวม้าค่ะสั่งซื้อผ้าขาวม้านะคะเลือกชมเลือกช็อปได้เลยอยากได้นะคะรุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้ายินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณพี่จ๋าเดี๋ยววันนี้นะคะจัดส่งนะคะไปให้คุณพี่ปริษาค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอปากชมนะคะจังหวัดเลยนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะเป็นเซตโปรซื้อสี่แถมหนึ่งซื้อสี่แถมหนึ่งค่ะถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบสนใจผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นกางเกงไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหรือว่าจะไปตัดเป็นชุดเดทนะน่ารักน่ารักแบบนี้หรือว่าคุณลูกค้าบางท่านเนาะแบบว่าเอ่อนำไปทำกระเป๋าก็มีนะ <laughs> นำไปตัดเป็นกระเป๋าก็ได้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าสนใจสั่งซื้อนะคุณลูกค้าขาเป็นของที่ระลึกนะในช่วงเทศกาลงานเกษียณของที่ระลึกงานบวชของที่ระลึกของชำร่วยบุญกฐินคุณพี่จ๋าสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยสั่งทำวันนี้สามสิบชิ้นสั่งทำวันนี้สามสิบชิ้นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทข้อความตรงนี้เดี๋ยวทางร้านของเราพิมพ์ข้อความให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะเผื่อนะคะที่นะคะเอ่อเผื่อแบบว่ามีญาติพี่น้องที่เขากำลังจะจัดงานแบบนี้ฝากแนะนำด้วยนะคะพี่เพราะบางบางบางทีบางท่านเขาไม่ได้ดู YouTube ใช่ไหมแล้วเขาไม่ทราบนะคะว่ามีร้านผ้าไทยนะคะที่แบบว่ามีจัดจำหน่ายนะคะสินค้านะคะแล้วก็สามารถนำไปเป็นของขวัญของฝากแบบนี้ได้ใช่ไหมคุณพี่นะคะก็สามารถแนะนำบอกต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะให้เขาได้เข้ามาดูเข้ามาชมด้วยละกันเนาะเข้าดูเข้าชมได้เลยรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รีวิวทางช่อง YouTube ของเราคุณลูกค้าค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคุณพี่ปริษาค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอปากชมค่ะจังหวัดเลยนะคะรับผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนเซ็ตโปรโมชั่นซื้อสี่